สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูตูน สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยฤดูร้อน และวันนี้คุณครูตูนก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆต้องตั้งใจฟังและดูกันให้ดีนะคะ
กุ๋งกิ่งสุขสันต์วันสงกรานต์ เรื่องโดย Happy Kids ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล กุ๋งกิ่งมาแล้วจ้า น้องต้นกล้า ส่งยิ้มหวาน ปู่ย่ายิ้มชื่นบาน ลูกและหลานพร้อมหน้ากัน สิบสาม เมษายน วันมงคล วันสุขสันต์ สงกรานต์วันสำคัญ ขึ้นปีใหม่ ไทยนานมา ย่าเตรียมของไปวัด ป้าช่วยจัดใส่ตะกร้า ธูปเทียน อาหารยา และดอกไม้ไปทำบุญ ถึงวัดกราบพระพุทธ ผู้พิสุทธิ์ ผู้เกื้อหนุน รำลึกพระพุทธคุณ แล้วส่งน้ำด้วยบูชา กุ๋งกิ่งร้องอ้อฮอมองตาโตวิ่งนำหน้า กองทรายละลานตา ชวนพ่อมาก่อเจดีย์กลับบ้านเตรียมโต๊ะตั่ง ปู่ย่านั่งยิ้มยินดี วันนี้ของทุกปีร่วมรดน้ำกราบขอพร เด็กๆยิ้มเริงร่า ยืนคอยท่าประแป้งหอม ถือขันน้ำเตรียมพร้อม สาดน้ำกัน วันสงกรานต์
จากนิทานที่เด็กๆได้รับชม ครูตูนมีกิจกรรมท้ายบทมาให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกัน ครูตูนอยากทราบว่า จากนิทานเนื้อหากล่าวถึงวันอะไร และมีกิจกรรมใดบ้างเอ่ย รบกวนผู้ปกครองช่วยอัดคลิปวิดีโอ ขณะที่เด็กๆตอบคำถาม ส่งมาให้คุณครูตูนและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายสำหรับกิจกรรมชวนรู้ชวนเล่นในรูปแบบออนไลน์ ครูตูนขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้การสนับสนุนส่งผลให้คุณครูทุกท่านได้เห็นถึงพัฒนาการของเด็กๆด้วยดีเสมอมา แล้วพบกันใหม่ปีการศึกษาหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย